เย้ฉันเจอน้องสาวฉันแล้ว
I know
ที่ชอบถามด้วยบอกว่า อุ๊ย แก้มแดงดื่มมาแล้วเหรอขอโทษค่ะ โลกนี้มี blush on คุณรู้จักคำนี้ไหมมีติ้นมี blush on
เอาจริงขอโทษนะผมชอบพี่ดูขี้เหล้ามากเลยผมชอบมากเลยอ่ะ
แล้วไง
พี่ถือว่าเป็นคำชมนะสิ
ชอบอ่ะชอบจริงๆอ่ะคืออาเจียนเสร็จก็นอน
ไม่ใช่ตอนแรกอะแต่เขาพูดก่อนว่าเรา
แต่ ว่าพอนั้นเห็นแล้วมัน
มันดันไหวอะ
ไหวอะใช่ก็มันไหวอะ ก็เลยตื่นขึ้นมาแล้วก็อ่ะ
เอาก็ดีนี่
เขายังนั่งกันอยู่ยังสนุกกันอยู่เลย
ก็ไปได้
ก็ไปต่อ
มาเด้อย่างเงี้ย
เราเป็นคนมีมารยาท
ประมาณนั้น มามีมารยาทจริงจริงๆซีมันอาจจะเป็นครั้งเดียวที่เขาได้ชนกับเราอ่ะ
ที่เขาเจอเรานี่ไงพี่ป๊อก
ที่ว่าตอนแรกดื่
เรารู้ตัวแล้วว่าเราต้องดื่มอะไร
มเพื่อเอาสังคม
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้จริงไหมว่าดื่มจนสังคมไม่เอาแล้ว จริงไหมครับ
ไม่จริง
พี่ก็มีสังคมใหม่นี่ไง
อ๋อ ก็มีใช่ไหม
เราหาใหม่ได้เนี่ย
แต่
ทำไมดนตรีมันตื่นเต้นอย่างเงี้ย
นี่คือฝาแฝดที่จากกันไปไกลคุณเอมี่ กลิ่นประทุมและคุณป๊อกปิยธิดาครับ คนเราอะนะ
พี่น้องที่ผัดพลาด
อยากจะบอกว่าเราสองคนรอเทปนี้มานานมากๆ
แล้วจะบอกว่าพี่บอกก็รอเหมือน
จริงเหรอพี่
โอ้
กัน
ป๊อกพี่ป๊อกสวัสดีค่ะ
ยขอต้อนรับพี่ป๊อกปิยธิดาคร
สวัสดีค
ับสวัสดีครับ
พี่ป๊
่ะ
พี่ป๊อก
อก
Finally นะ
ผมจะบอกว่าเมียผมถึงขั้นไปออกกำลังกายไปสควอตมา3
finally ไม่เกี่ยว
วันเอ้าใช่ไหม
ไม่เกี่ยวออกกำลังกายเฉยๆ
อ้าว
เพราะว่าอาจจะได้เตรียมพร้อมร่างกายเพราะว่าเราจะต้องแข็งแรงอยู่เสมอ
ใช่ ซึ่ง ถูกต้องครับพี่ป๊อกครับ
เทปนี้เป็นเทปที่แบบหลายคนอะแบบเมื่อไหร่พี่มี่กับพี่ป๊อกก็จะมาดวล่กัน
ใช ทุกคนพูดคำนี
แล้วมี่ไม่กล้าจริงๆพี่ป๊อกพี่แบบเกรงใจมากแล้วแบบเขินเขินมาก
้ พี่บอกทุกคนว่าพี่ให้มี่ชนะเพราะว่า
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาชนะ
พี่ให้ชนะไปเลยเพราะว่าพี่ แหมพูดว่าก็เหมือนแก้ตัว จะแก้ตัวละกันว่าเราไม่ได้ดื่มเยอะขนาดนั้นมารายการเนี้ยพี่หวังใจอย่างยิ่งว่าพี่จะมาแก้ข่าว
ผิดรายการแล้วผิดรายการพูดเลยพี่ป๊อกผิดรายการ
ก็แก้ พี่ป๊อกก็นี่ เอานี้ผมพูดจริงๆนะตอนแรกผมคุยกับพี่มี่ผมเนี่ยติดตามตั้งแต่สาวน้อยปะ
พี่ซีเขาชอบ
โอ้ย
แป้ง
พี่ป๊อกมาก
ขอบคุณค่ะ
ตั้งแต่แบบว่ากะล่อนมาหน่อยตั้งแต่แบบ
โอ้ยสมัยเด็กเราเด็กๆใช่ไหมแล้วดูละครตอนเย็น
อย่างเด็ก
ที่ผมขนลุกเลยจริง
ขนลุกอีกแล้ว
โถ
ๆผมมาชอบมากจริงๆคือผมไม่ค่อยพูดนะว่าผมจะแบบ ถ้าในยุคนั้นน่ะผมรู้สึกว่าผมอ่ะพี่ป๊อกนี่คือเขาเรียกว่าเป็น stereotype ที่ผู้ชายทุกคนน่ะชอบ
เด็กเด็กประถมมาเวลาแบบดูละครเราไงตอนนั้นช่วงเด็กๆเราก็เล่นละครเย็นแล้วมันเป็นละครสไตล์อย่างเงี้ยละครแบบ
อืม
สาวน้อยป่าแป้งแก้วกลางดงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเด็กเด็กเล็กอะมันชอบ
ฮะ ผมอ่ะอยากมาเจอพี่ป๊อกเพราะว่าผมไม่เชื่อสิ่งที่คนอื่นเขาบอกมาว่าพี่ป๊อกตีห้าพี่ป๊อกนี่คือลันลาสนุกสนานผมไม่เชื่อ
ค่ะ
สีเชื่อเธอสีเชื่อเธอ
<laughs> มัน
เรื่องที่คนอื่นเขาพูดมาไม่จริง
จริง ไม่ใช่จะบอกว่าไอ้ที่ไปเล่าอย่างเงี้ยมันก็เคยเกิดขึ้นครั้งสองครั้งแล้วมันตลกดี
อ่ะถูกต้อง
ฮะ
พี่บอกก็เลยเอากลับมาเล่าให้ทุกคนฟัง
แล้วตอนไหนมันตอนไหนพี่ป๊อกนี่คือเหมือนกันเมียผมเหมือนกันตอนแล้วเมื่อก่อนก็ยัง
พี่
ไม่อาจจะแบบวุฒิภาวะหรืออะไรมัน
วุฒิภาวะพอเรา
ตอนไหน
ยังไม่ถึงเวลา
พี่ว่าพี่ตั้งแต่เริ่มคบกับพี่ตา
นี่ไงตั้งแต่ฉันก็เริ่มคบคุณเหมือนกัน
ตอนเจอกัน เพราะว่าเรามี
เรามีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้ว
ใช่ใช่แล้วก็ไปด้วยกัน
เพราะฉะนั้นเราก็ยอมรับได้วันนี้เราสามารถพูดได้ไหมพี่เราเป็นคนกินเหล้า
ก็เราเป็นคนกินเราจะบอกแค่ว่า
เรา เราชอบสังสรรค์กับเพื่อน
คือถ้าเวลาใครถามพี่ป๊อกเป็นคนกินกาแฟหรือเปล่าอ๋อกินค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าพี่จะกินกาแฟตลอดเวลา
เออ จะกินทุก
24 ชั่วโมงหรือว่าเจอกันหน้ากันเมื่อไหร่แล้วก็บอกว่าอ๋อกินค่ะเหมือนอย่างเวลาเราไปตามที่ต่างๆเงี้ยทุกคนว่าอ้าวพี่ป๊อก
เออ
ตะกร้าวายอยู่ไหนอะไรเงี้ยบอกว่าเดี๋ยว พี่ยอมรับว่าพี่ดื่มแต่ไม่ได้หมายความว่าพี่ดื่มแทนข้าวพี่กิน
เออ
พี่ดื่มชากาแฟไม่เป็นไม่ใช่
ฉันก็กินอย่างอื่นได้
ก็กินอย่างอื่นเราก็แค่บอกว่าเราเป็นคนดื่มแล้วเรารู้สึกว่าเราไปร่ำเรียนมาด้วยเราก็รู้สึกว่าเราสนุกเรา enjoy ในการดื่ม
ใช่นี่
จะถามเลยว่า
พี่ป๊อก
ประเด็นคือคุณดื่มคุณจอยแล้วคุณเท่มากแต่สำคัญคือทุกคนทำงานได้อะแล้วก็รับผิดชอบงานถูกไหมพี่ป๊อก
ใช่ อะก็อย่างที่พี่ป๊อกบอกว่าแบบเอ้ยมันไม่ใช่แบบตั้งแต่สมัยก่อนแล้วพี่ป๊อกก็แบบโอเคเราแต่งงานแล้วเราแบบทำงานแล้วหรืออะไรก็ว่าไปคือแบบวุฒิภาวะเรารับผิดชอบ
เออ
แต่ว่าถึงเรามีกาลเทศะในการดื่มเสมอ
งานของเรา ใช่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 
ถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาหรือว่า limit ในการปริมาณในการดื่มของเราเราว่าเรามีกาลเทศะแล้วก็คือเมื่อไหร่ที่เรารู้จักคำนี้พี่ว่ามันจะสนุกกับทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องกิน
แล้ว ไม่ใช่แค่รู้กาลเทศะอย่างเดียว
จริงทุกคนต้องมือหมดเพราะทุกคนเป็นเหมือนกัน
เรา เลือกด้วยครับว่าเราจะดื่มกับใครและวันนี้
ถูก
เราเลือกที่จะดื่มกับพี่ป๊อกครับ
ยินดีค่ะ
ไม่แต่ว่าคำของพี่ป๊อกเนี่ยสำคัญมากเลยเนาะที่เรารู้จักกาลเทศะเราเลือกแล้ว
แล้วมีชอบถามด้วยบอกว่าอุ๊ยแก้มแดงดื่มมาแล้วเหรอขอโทษค่ะโลกนี้มี blush on ค่ะ คุณรู้จักคำนี้ไหมมีติ้นมี blush on
ซึ่งตอนนั้นที่แก้มแดงคือบลัชออน
ใช่
ใช่
<laughs> ซีอีกแล้วนะซีทำไม
ที่ต้องช่วยค่ะ
ซีเวลาซีชงมาพี่อยากตบ ตลกตลกแต่ว่ามันจะเข้าตัวแล้ว
เออ
<laughs> คือพี่ก็จะบอกอ๋อไม่
เออ
ใช่ค่ะ
คือพี่มี่จะได้ยินเรื่องพี่ป๊อกมาจาก
นี่ก็สนิทกับ
ยาย
ยายแต่ว่าก็ไม่ได้สนิทก็เจอกันตลอด
มันก็ ยายแปมสนิทกับทุกคน
ก็จริงแล้วเหมือนยายก็จะพูดถึงบ่อยๆแล้วก็จะมีน้องบอมที่พูดถึงพี่ป๊อกว่าแบบว่าเคยเจอพี่ป๊อกแล้วแบบคิดว่าพี่มี่ต้องถูกจริตอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความแบบคนพอเราไปออกรายการอ่ะคนจะคอมเมนต์ว่าเมื่อไหร่
อาบอม เมื่อไหร่พี่
พี่มี่กับพี่ป๊อกจะมาเจอกันสักที
จะได้เจอกันสักที
พี่ป๊อกมีกรุ๊ปเยอะไหมฮะกรุ๊ป
ไม่เยอะค่ะไม่เยอะ
ยายพอแล้ว
ส่วนใหญ่จะเป็นยายผอมแปมเพราะว่าเราชอบคุยกับเขาเพราะว่าเวลาเราคุยกับเขาเรารู้สึกว่ามันไม่ได้แค่สนุกอย่างเดียวเขาฉลาดด้วยพอฉลาดปุ๊บวิธีการมองโลกหรือว่าอะไรเงี้ยมันไม่ได้มอง
เขาเก่งนะเขาเก่งใช่
ลบ
ไม่ดีบวก
แล้วเราก็จะสนุกกับเขาแล้วก็มีพอคุยแล้วมันก็ได้พัฒนาความรู้
จริง
พอยิ่งพัฒนาแล้วก็ยิ่งมีไลฟ์สไตล์ที่ใกล้เคียงกันเราก็จะยิ่งชอบอย่างล่าสุด ไปเล่นกันเล่นเป็นครูทำขนมเพราะว่าเรียนกระดองเบอร์ทั้งคู่ก็เลยว่านักเรียนมาเล่นครูนักเรียน นักเรียนมาครูสองคน
ใครเป็นครูสองคนสองคน
พี่บ๊อกกับพี่แป๋มเป็นครูกันสองคนแล้วก็มีนักเรียนมานั่งแล้วก็ไปที่คอนโดแป๋มแล้วก็เอาละค่ะวันนี้นะคะขอบคุณนักเรียนทุกคนมากอะไรเงี้ยเล่นทำขนมแล้วก็สอนไปแล้วก็ดื่มไป
ซึ่งนักเรียนก็คืออยู่อย่างนี้ก็หมดแล้ว
การหมด ก็
ครูจะสอนอะไร
ทำขนมไปด้วยดื่มไปด้วยแล้วก็จอยพี่ว่ามันเหมือนกับแม่บ้านต่างประเทศอะที่เขาเวลาแบบเวลาทำขนมกันอะไรเงี้ยก็ดื่มไปด้วยแล้วก็ทำไป
แต่ผมจะบอกว่ายายเป็นคนเปิดเบิกเนตรให้ทุกคนได้รู้จักเมียผมเลยนะพี่ป๊อก
ใช่ไหม แต่ก็
ได้รู้จักตัวตนของเมีย
คือหนูอะไปออกอะไร
จริงๆก็จริงเพราะว่ายายแปมก็ทำอย่างนั้นกับพี่เช่นกันเพราะว่า
ผม
<laughs> เขาเคยถามว่าตอนจะไปออกรายการเขาเนี่ยพี่ป๊อกมีความฝันไหมคะว่าแบบอยากทำอะไรออกทีวีบ้างแล้วตอนนั้นน่ะรายการออนไลน์มันยังไม่ค่อยแบบอย่างนี้มันก็เป็นรายการแบบในช่องอะไรเงี้ยแล้วพี่ก็บอกว่า
ว่าอะไรยังไง ใช่ใช่ยังไม่บูม
พี่อยากทำกบฏทุกอย่างสิ่งที่เป็นกบฏ
ก็
ทุกอย่างกบฏกับ
บอกที่ยังไงอะ
ขนบธรรมเนียมทั้งหลายเป็นผู้หญิงห้ามดื่มเหล้าห้ามพูดคำหยาบออกทีวี
แป๊บหนึ่ง โอ๊ย นี่คือความคิดของสาวน้อยป่าแป้งของกูเลย
คนที่ไม่ได้เป็นไงเราอยากลอง
มันเติบโตค่ะ เราแค่อยากเหมือนกับ อย่างในทีวีเงี้ยเวลาเราดูหนังฝรั่งเงี้ยโอ้โหเป็นมาเฟียผู้หญิงเท่จังเลยเขาออกมาแล้วเขาก็แบบทั้งดื่มไวน์แล้วเขาก็สูบซิการ์อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อ่า
เราอยากลองได้บทบาทที่ดูเป็นแบบนั้นดูบ้างสิแต่มันไม่ได้หมายความว่าเราจะทำจริง
ฉันจะเป็นแบบนั้นเออ
แค่อยากทำ
ๆแค่อยากทำ
เวลาคนเราใฝ่ฝันที่จะเป็นอะไรมันคือไกลตัวจากเราเธอต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน
มันไม่ได้หมายความว่าเราเป็นพี่อยากเป็นนักบินอวกาศแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าพี่จะได้เป็นจริงๆพี่เป็นคนที่บอกว่าเป็นคนดื้อมากแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเป็นเด็กผู้หญิงที่อยู่ในขนบมาตลอดพี่บอกเรียนโรงเรียนหญิงล้วนพี่บอกห้ามกลับบ้านดึก
ใช่ไหม เนี่ย อื ม อืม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 
พี่บอกเป็นเด็กดีมาตลอดเวลาพี่สาบาน
ซึ่งในวันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ เห็นไหมเสีย เอมมี่ทำไมสามีเธอ
ก็เนี่ยหนูถึงได้เป็นแบบนี้
เขาชงทำไมเขาชงให้เรา
จริงๆเราไม่ได้ขนาดนั้น
เขาชงให้เราดูไม่ดี
เราอยากตลกเฉย
ใช่เราอยาก
รักพี่ป๊อกจัง
ๆจริงๆเราอยากตลก
ตลก
เลยอ่ะ
เฉยๆอ่ะ
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราแค่อยากทำอะไรแบบนี้แล้วแปมก็จัดการให้โดยการที่บอกว่าวันนั้นก็เลยไป
ชอบอ่ะ ชอบจังเลยอ่ะ
ตอนช่วงนั้นพี่ตั๊กเรียนชงค็อกเทลอยู่แล้ว
พี่ตั๊กก็เรียนค็อกเทล
ทำไมแบบพี่ทักถึงอินกับเรื่องแบบอาหารหรือว่าอะไรพวกนี้ขนาดนี้
พี่ตั๊กจริงๆพี่ตั๊กจบด้านอาหารมาก่อนพี่ค่ะพี่ตั๊กจบมหิดล
อืม
สายการโรงแรมแต่จริงๆพี่ตั๊กทำอาหารเก่งกว่าพี่เพราะว่าแต่ก่อนเขาเคยอยู่มาเมซองที่ฮิลตันไปฝึกงาน
โอ้ไม่
เท่อะ
แล้วก็อยู่ที่โรงเรียนส่งไป
แล้วเวลาเขาจับตะหลิวเขาไม่เขาตั้งลำตั้งอะไร มีไหม
มียอดตลอด
มีไหม
ไม่ถึงขนาดนะ
ไม่นะไม่นะ
ตอนที่เด็กๆเวลาไปเรียนนะต้องฝึกงานนะเขาจะมีไปที่
ครับ
Ambassador กับไปที่ดุสิตที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เคยไปแล้วเขาก็เรียน
มีหน้าล่ะ
ใช้มือ
เก่ง
ไม่เป็นคนที่ไม่ชอบขอกระดาษชู่หน่อยผมเป็นคนไม่ชอบเห็น
ทิชชู่ เป็นคนเมาเช็ดเป็นคนเมาเช็ด
เอาเช็ด
เอ้ยพี่บอกว่าเป็นถ้าอยู่บ้านเนี่ย
เฮ้ย หนูเป็น
ไม่คือ
เมาเช็ด
แต่คำนี้ศัพท์ใหม่เลยเมาเช็ดเมาเช
ผมเป็นคนไม่ชอบให้
เนี่ย เมาเช็ด
็ ด
ผมไม่ชอบเห็นโต๊ะมันเป็นรอย
เมาเช็ดเป็น
นี่ถ้ามามองนี่คือบ้านมีสะอาดมากเลยมีกับสีก็ใช่เหมือนกัน
เช่นกันเช่นกันเราเพื่อนก็จะเครียดบอกว่าเราทำให้แบบบ้านไม่สะอาดหรือเปล่าบอกไม่นิสัยเรานิสัยเรา
ชอบมาก ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวต่อให้สะอาดก็เช็ดอยู่ดี
ใช่ใช่ ก็เป็นแบบนั้นแล้วก็ไปทำ
ต่อครับต่อ
Master Chef แล้วแปมก็มาชวนไปออกรายการไม่เคยรู้จักกันแล้วก็ไปแล้วก็รู้จักปรากฏว่าอ้าวทั้ง การดื่มหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกันเพราะว่ามัน
อืม
เป็นคนน่ารักเออ
มีซีนที่แบบพี่ตั๊กชงให้อย่างเงี้ยแล้วก็เสิร์ฟแล้วแปมก็แบบ
อืม
หนูว่าหนู
ชอบใจ
รักพี่ตั๊กแล้วล่ะ แล้วพี่ก็หันไปบอกว่า เพราะเขาชงหนาใช่ไหมคะ
แต่ใหญ่มาแบบก็น่ารักเนาะ
แล้วแบบมันก็เลยหัวเราะแล้วก็บอกว่าแล้วก็เลยมาร์กกันไว้มองหน้ากันแล้วคือแบบ
เข้าใจกันแล้ว
เรารักกันตั้งแต่ประโยคนั้นเป็นต้นมา
เราเป็นประเภทเดียวกัน
เขาบอกว่าแสงทำให้พี่ได้มาเจอกัน
มีเพื่อนดื่ม ถูก
แสงสว่างเหรอ
แสงนั้นคือแสงอาทิตย์
ใช่ใช่ ไม่ใช่ก็คือแต่ก่อน
แต่ทำไมแสงสว่างมาเป็นแบนๆยังไงคือไง
ดื่มเหล้ายี่ห้อหนึ่งแล้วทีนี้ก็รู้สึกว่าเราเป็นแบบ
เอออย่าพูด
เป็นเหมือนกับเด็ก
พบรักเหรอ
เด็กเซอร์เซอร์ชอบผู้ชายเซอร์เซอร์มาก
แต่พี่ตาเขาเป็นคนแบบมีเสน่ห์
แล้วพอมาทรงนี้แล้วเราก็ไปกันบ่อย ก็เลย
คุยกันคลิก
คุยแล้วก็
ชอบแบบเซอร์
กัน
ใช
เซอร์
ก็เลยมีแส่งสว่างมา
คือเราชอบคนที่ทำงานศิลปะ
อ่ะ
แล้วก็มีความรู้จริงแล้วเวลาเราคุยกับเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องของเกี่ยวกับความรู้ความศิลปะในสิ่งที่เราชอบ
อืม
อืม
ศิลปะการแสดงอะไรต่างๆนานาเราก็เลยรู้สึกว่าดีจังเลยเราได้คุยแล้วเราได้เพิ่มความรู้ไปด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าแล้วเขาก็ถูกใจ
อืม
เขาหล่อจริงพี่ป๊อกปิยธิดาของเราขนาดเนี้ยคือดื่มดูเรื่องการกินเรื่องอะไรเรื่องการดื่มเนี่ยเคยไหมว่าพี่ป๊อกถึงขั้นว่าดื่มแล้วแบบ
ช็อตภาพตัดอย่างเงี้ยเหรอ
เด็กๆเป็นมันมีช็อตที่เหมือนกับเราประมาณตัวไม่ได้แล้ววันนั้นมันมีที่แบบต้องกินหลายขนาดเนี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะ
เดี๋ยวนะ ประมาณตัวไม่ได้คือแปลว่าใครส่งมาคือ
ใช่
มาเด้อย่างเงี้ยเหรอ
เราเป็นคนมีมารยาท
ประมาณนั้น มามีมารยาทจริงจริงๆซีพี่บอกไม่เคยเข้าใจในเรื่องของการว่าดื่มเพื่อสังคมเพื่อเอาใจ
สังคม
ผู้ใหญ่
เนี่ยแสดงว่าพี่สองคนเหมือนกันแล้วคุณสองคนเหมือนกัน
ใช่ป่ะมันมี
จริงๆพี่ป๊อก
เคยแสดงว่าตอนนี้เริ่มถึงจุดที่ว่าตอนแรกดื่ม
เรารู้ตัวแล้วว่าเราต้องดื่มอะไร
ดื่มเพื่อเอาสังคม
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้จริงไหมว่าดื่มจนสังคมไม่เอาแล้วจริงไหมจริงไหมฮะ
ไม่จริง
พี่ก็มีสังคมใหม่นี่ไง
อ๋อก็มีอ๋อก็มีใช่ไหม
เราหาใหม่ได้ด้วยไม่แต่ว่าเราบางที
เสีย
เออ
บางคนมาชนเราอย่างเงี้ยแล้วเราอาจจะไม่ได้ถนัด่
ใช ใช่
กับอันเนี้ยแต่เราก็ดื่มเพื่อแบบเฮ้ยเขาชื่นชมเราเขาอยากชนกับเราก็ดื่ม
เออเขาก็จะบอกเนี่ยแล้วยิ่งตอนนี้นะ
ที่เขาออกไป
ตอนเนี้ยยิ่งเห่าไปก็จะยิ่งแบบเหนื่อยกว่าเดิมแต่ว่า
เหนื่อย
เราก็จะแบบ
very good very good
เออ
ไม่สุดท้ายคือตอนนั้นคือภาพตัดคือยังไงคือหลายขนาดซะจน
หลายขนาดซะจนแบบไม่ไหวแล้วก็ไปอ้วก
มีอ้วกตลอด
ไปอ้วกไปอ้วกเสร็จแล้วก็อ้วกแล้วก็ที่บ้านพักคนอื่นก็นั่งกินกันอยู่เงี้ย
อ่ะฮะ เราก็ไปอ่ะ
อ้วกแล้วก็ไปนอนพักเสร็จแล้วฟื้นออกมากินต่อ
คืออาเจียนเสร็จก็นอน
ไม่ใช่ตอนแรกอะแต่เขาพูดก่อนว่าเรา
แต่ว่าคนนั้นเห็นแล้วมัน
มันดันไหวอะ
ไหวอะใช่ก็มันไหวอะ ก็เลยตื่นขึ้นมาแล้วก็อ่ะ
เอาก็ดีนี่
เขายังนั่งกันอยู่ยังสนุกกันอยู่เลย
ก็ไปได้
ก็ไปต่อ
ถามจริงถ้าวันนี้สมมติว่าคนจะมาแบบอ่ะพี่ป๊อกมาขอชนอยากจะรู้ว่า
ถูก
หนาไหมสู้ได้ไหม
ไม่สู้พี่ไม่ได้ต้องการชนะใคร จริง
แต่ถ้ามีคนพูดประโยคนี้กับเมียผมจบ
ๆนะ
ทุกสงคราม ถ้าเจออัศวินที่ใส่เสื้อเกราะแล้วเต็มไปด้วยเลือดคนคนนั้นคือเมียผมนี่แหละ
เอมี่
พี่ปอมี่แบบรู้สึกว่าแบบ
ต้องการอะไรเพื่ออะไรคุณต้องการอะไร
ก็รู้สึกว่าคนเขาแบบ
คาดหวัง
คาดหวังแล้วมี่ก็เป็นคนที่แบบมีความสุขกับสิ่งที่แบบพอเขาคาดหวังแล้วเขามีความสุขอะมี่จะมีความสุขมาก
เขาคาดหวังในตัวเรา ใช่ไหมมันอาจจะเป็นครั้งเดียวที่เขาได้ชนกับเราอ่ะ
ที่เขาเจอเรานี่ไงพี่ปอ
เอาอีกแล้ว
เข้าใจปะ
จริง
เหมือนกำลังจะดีนี่เอาอีกแล้ว
ครั้งเดียวที่เขาเจอเราแล้วก็หุ้ยครั้งนั้นเจอเอ
ๆจริงๆ
ซึ่ง
มี่
จริง
พี่ก็จะคิดอย่างนี้
แล้วมันแค่นั้น
ก็จะคิดว่าเขาบอกอ้าวพี่บ๊อกชนหน่อยอะไรเงี้ยเราก็แบบค่ะอะไรเงี้ยแต่ฉันจะบอกอ๋อไม่ค่ะพี่
ฝืนหน่อยฝืนหน่อย มันไม่ได้พี่ป๊อก
คิดว่าวันนี้พี่พอแล้ว
ใช่ไหม
มันก็ไม่ใช่ว่ะสิ
มันผิดหวังนะ
มันไม่ได้เราก็ต้องรู้สึกว่าเราว่าแบบได้ค่ะมา
ได้สิคะ
ใครก็ตามที่เข้ามาเราพร้อมจะมอบความสุขให้กับเขา
เชียร์
คืออยาก
เพราะว่า
ใช่
บอกทุกคน
มันเป็น first experience ของเขา
ใช่ ใช
คืออยากจะบอกว่าแบบจากเมื่อก่อนอะชอบพี่ป๊อกมากๆอยู่แล้วพอเจอตัวแล้วอะ
่
รักวันนี้ต้องใช้คำว่ารัก
ชอบมากกว่าเดิมอะพี่ป๊อก
วันนี้ต้องใช้คำว่ารัก
ชอบมากกว่าเดิมทุกคนคือ
วันนี้กอด
จริงๆ
แบบ
เอมี่หลายรอบเลยเนี่ย
<laughs> พี่ป๊อกมือเย็นสุดๆ
ทำไมถึงขั้นว่าไปเรียน winery หรือว่าเรียนอะไรฮะมันเขาเรียกว่าอะไร
ไป ไปเรียนหลักสูตรไวน์เบื้องต้นการรู้จักไวน์คือการเรียนอันเนี้ยมันไม่ได้ทำให้เราเก่งเป็น sommelier แต่ว่ามันเป็นการที่มันทำให้คนดื่มไวน์ในช่วงแรกอะ
Enjoy มากขึ้นเนาะ
เรา enjoy แล้วเราจะดื่มไวน์ได้สนุกขึ้นแล้วเราก็จะรู้ว่าสิ่งที่เรากินน่ะมันคืออะไร
สมัครแน่
ยังไงอะผมอยากรู้
เหมือนอย่างแก้วเงี้ยทรงแก้วเขาก็จะสอนว่า
มัน
อ่ะ
อันนี้แก้วไวน์แดงอันนี้แก้วไวน์ขาวอันนี้แก้วของ sparkling
อ่ะฮะ ไม่ได้กินเหมือนกัน
sparkling เข้าใจ
wine อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งอันนี้คือแก้วไวน์แดง
อันนี้แก้วไว ไวน์แดงเป็นแก้วทรงบอกโดเวลากิน
วิธีการลินมีไหมพี่
ลินอย่าให้หก
ไม่เคยหกค่ะพี่ป๊อก
อ่ะเวลากินยังไงพี่
แล้วก็เวลาจะกินเนี้ย swirl ก่อน
ไอแมนนี่ดื่มไหม swirl เพื่ออะไรคะพี่ป๊อก
เพื่อให้อากาศมันเข้าค่ะแล้วก็
เพื่อให้แบบเหมือนออกซิเจนมันใช่ไหมคะ
ใช่ ให้ แล้วก็รสชาติไวน์มันจะคลายตัวคือตอนแรกเนี่ยที่ถ้าเผื่อ มันยังไม่ได้ swirl เนี่ยแอลกอฮอล์มันจะสูงอยู่แล้วเราจะเวลาเรา
ครับ
taste ปุ๊บเนี่ยรสชาติของไวน์จะไม่ถึงเราสิ่งที่ถึงเราก่อนมันคือแอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นการ
แอลกอฮอล์
swirl เนี่ยก็คือให้มัน
เราไม่ได้ต้องการแอลกอฮอล์
รสชาติให้รสชาติไวน์มันเข้าแต่ว่าถ้าเผื่อเปิดไวน์ให้หายใจไว้แล้วอะ
เว้ย ครับ
ก็ได้
ให้บรีดไปแต่นี่แก้วมันขึ้นไออะทำยังไงอะ
ใช่
เราอีนี่ไงเราแช่ไว้เมื่อกี้นี้
ก็คือถ้า แช่ไว้แต่ว่าจริงๆแล้วไวน์แดงอะ
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นแต่เย็นก็อร่อยดีแต่ว่าถ้าเผื่อกินจริงๆแล้วเขาให้กินอุณหภูมิห้อง
ซึ่งมันจะจืด
ถ้าเผื่ออุณหภูมิห้องเนี่ยเราจะลิ้นเราจะได้รับรสของไวน์ในอุณหภูมิที่มันออกมามากกว่าเพราะว่ามันไม่มีความเย็นเข้าไปทำให้จับตัว
ซึ่งพี่ป๊อก prefer แบบไหนมากกว่า
ได้ไหมได้ไหม
ดีนะไม่ตอบอ๋อพี่ป๊อก prefer จากเทจากขวดแล้วก็อย่างนี้เลย
อันนั้นพี่มันเป็นความใฝ่ฝันของ
คือ
มีไหมพี่
พี่
มีไหมพี่ป๊อก
พี่ ไม่ยังไม่เคยแต่ว่าพี่บอกกับป๋อมแปมไว้
นี่เคยแล้ว
เคยบอกกับป๋อมแปมไว้บอกว่า ป๋อมแปมพี่ว่าอยากลองจังเลยค่ะอยากเป็นแบบคนจรจัดฝรั่งเศส เพราะว่าถ้าเผื่อเราดูแบบตามแบบไอ้พวกแบบหนังละครเงี้ยถ้าเป็นแบบเกาหลีเขาก็ถือโซจูอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นฝรั่งเขาเป็นพวก
เออมันต้องซด ฝรั่งเศสเราจะต้องมีคลาสหน่อยใช่ไหม
เขา ก็จะถือขวดไวน์แล้วเขาก็กินเงี้ยแล้ว อยากทำ
อะไรเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง อะไรคือมันคือความฝันของคุณป๊อกปิยธิดาในการที่จะถือขวดไวน์แล้วก็มึกมึกมึกอย่างนี้
มันถึง มันได้อารมณ์มากกว่าไหม
มึกมึก
มันคือมึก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 อย่างเงี้ยมันคือยังไงพี่ทำไมพี่ฝันอยากทำ
มึก มึกมึก ไม่หรอกพี่แค่รู้สึกว่าเหมือนกับเป็นความสนุกเหมือนเด็ก
เคยได้ท
สนุกสนุก
ๆมันแค่สนุกสนุกแค่ enjoy
สนุกจอยกับเพื่อนๆอันนี้คือ
เฉยๆแค่นั้น swirl เฉยๆค่ะให้
ำ swirl
แล้วกิน
แล้วก็กิน
แล้วมัน
หรือ
ก็ให้
ต้องทำไมถึงต้องดมก่อนพี่ป๊อก
ว่าดม
เพราะว่า มันจะมีกลิ่นก่อนเวลา taste อย่างเงี้ย มีกลิ่นเลย
ตอนนี้วิธีการหลับตาพี่ระดม เอาจริงขอโทษนะผมชอบพี่ดูขี้เหล้ามากเลยผมชอบมาก
แล้วไง
ผมชอบมากเลยอ่ะ
พี่ถือว่าเป็นคำชมนะสิ
ชอบอ่ะชอบจริงๆอ่ะผมไม่เคยหลับตาเลยนะคุณผมขอลองดูได้ไหม
ต้องหลับตาหลับตา
อ่ะ
หลับตาแล้วมันจะได้แล้วประสาทสัมผัส
พี่ซีลอง swirl ก่อนพี่ซี swirl ด้วยอ่ะ swirl
เรามันจะชัดขึ้นค่ะ
แล้วพี่ซีดม
เนี่ยมีกลิ่นของ blackberry red berry red currant black currant กลิ่น smoke ไหม
นี่พี่ดมแค่นี้พี่
เพราะว่าไม่รู้ค่ะไม่รู้อันนี้พูดเป็นตัวอย่างเฉยๆ
รู้เลยเหรอพี่ป๊อกรู้
สมมติว่าแบบมีอะไรก็ว่าไป
สมมติเขาก็จะมีอะไรก็ว่าไป
แล้วยังไงต่อฮะ
อาจารย์เขาก็จะให้เราอย่างเงี้ยดมแล้วก็ลองเดาซิว่าอันเนี้ยคือไวน์อะไร
มีอะไรบ้าง
เออมันก็สนุกเนาะ
สนุกสนุกมาก
หมายถึงว่าเป็นไวน์อะไรว่ามีอะไรบ้างหรือว่าเป็นแบบ
blind taste เนี่ยกลิ่นที่มันขึ้นไปที่เพดานปากอ่ะมันคืออะไรบ้างแล้วก็รสชาติคืออะไร
ตายแล้วอ่า อ่าฮะ
แล้วก็ลองเขียนไปดูแล้วก็มา
แล้วเดี๋ยวมาวิเคราะห์กัน
วิเคราะห์
ถามจริงนะพี่ป๊อกไอ้
อย่างเงี้ย
process เหล่านี้เวลาพี่ป๊อกไปนั่งกินกับยายอ่ะพี่ป๊อกมีทำพวกนี้ไหม
ไม่
ยายกินหมด
พี่ก็กิน
ก็กินเลยถูกไหมไม่ได้พูดแบบเป็นนักวิชาการมากๆ
เลยก็กินเลย มากๆดูมีความรู้
แต่ในความเป็นจริงแล้วเราคือ
ดูใน list ไวน์อันไหนถูกสุดก็หยิบมา
ถูกไหม800 600 2,000 กินได้แล้ว
ได้หมด ได้หมด
ก็จริงๆก็คือ
กินได้แล้วพี่ป๊อกตอนนี้พี่ป๊อกอยู่ในวงการบันเทิงมา
27 28 ปีประมาณ
ซึ่งพี่ป๊อกก็ยังไม่เบื่อการเล่นละครเบื่อไหม
28 ไม่เบื่อเลยค่ะพี่ชอบ
เพราะ
เพราะพี่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่พี่ทำได้ดี
อืม
ก่อนหน้านี้ไม่เคยคิดว่าอยากเป็นนักแสดงแต่ว่าพอได้มาทำงานแล้วเนี่ยมันกลายเป็นสิ่งที่เรารักแล้วพอเรารักปุ๊บเนี่ยเราไม่ได้รักเฉยๆเรารู้สึกว่าเรารักแล้วเราอยากพัฒนาตัวเองเพื่อให้ได้งานที่ดีมีคุณภาพแล้วเรารู้สึกว่าเราหลงไหลในการแสดงเราชอบเรารู้สึกว่าเราอยากไฟนอลกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างอยากเล่นให้ได้ละเอียดกว่านี้อยากเล่นให้ได้มีจังหวะจากคนหรือว่า
อือฮึอือฮึ มันไม่มีจุดอิ่มตัวเนาะ
เล่น แล้วทุกครั้งที่ดูละครที่ตัวเองเล่นแล้วก็ผ่านไปเนี่ยพี่อยากเล่นใหม่ทุกครั้ง
อยากให้ดีกว่านี้
ในเรื่องเดียวกันเหรอ
ในเรื่องเดิมสมมุติว่าตอนนี้พี่บอกกลับไปดูสาวน้อยปะแป้งพี่บอกก็จะรู้สึกว่า
นะคะ
ถ้าเล่นใหม่นะเราจะเล่นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คือจิตวิญญาณของนักแสดงเนี่ยเวลาเราดูงานตัวเองเราไม่เคยพอใจเลยเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่เราพอใจแล้วอะเราจะไม่พัฒนาละ
มันพัฒนามาจนเรื่อยๆอืม
อืม
พี่ก็เลยรู้สึกว่า พี่ชอบสิ่งนี้มากแล้วพี่ก็รู้สึกว่าพี่ก็มีสามีที่
เป็นแบบนี้มันเป็น
ชอบทางด้านนี้เหมือนกัน
งาน
แบบนี้
แล้วเขาก็เรียนทางด้านนี้มาแล้วก็เวลาเราคุยกันอย่างเงี้ยเวลาบางทีแบบวิธีการตีความตัวละครการเล่นแบบหนึ่ง
ศิลปะ
อืม
แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเราจะชอบคุยกันเรื่องนี้มากกว่ามันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นเรื่องที่เราคุยกับเขาตั้งแต่ครั้งแรกของการ
อืม
อืมอืม
ได้เจอกันที่บอกว่าทำไมนั่งดื่มกันนานเพราะว่าเราชอบคุยเรื่องการแสดง
โอ
เราอยาก้พัฒนาเพราะว่าเราชอบ
ดีจังเลยอ่ะ ผมกับเมียผมไม่เคยคุยกันเรื่องการแสดงเลยเนาะ
เราคุยกันไม่ได้เราตีกันค่ะ
เพราะว่าเรา
พี่ก็ตีกัน
แบบว่าไม่เคยคุยเรื่องการแสดงเพราะว่าเราสองคนคือแสดงซึ่งกันและกันตลอดเวลา
ไม่แต่พี่ปองน่าจะเป็นเบาๆ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
แสดงกันตลอด
เราอาจจะมีความคิดที่แบบต่างกันนิดนึง
เซ เท่าที่ผ่านมาพี่ยังไม่เคยเบื่อการแสดงพี่อาจจะมีเหนื่อยบ้างแต่ความเหนื่อยนะเวลาเราจะไปถ่ายทีไรอะเราจะรู้สึกว่ามันบางทีมันจะมีซีนที่เราใฝ่ฝันว่าเราอ่านแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
ซีนเนี้
หรอเนี่ยคือ
อ่า
ยอยากเล่น
อยากเออ
เออใช่ใช่
ชิเป๋ง
เราตั้งใจเต็มที่แล้ว
เออซีนนี้มันต้องมาแล้ว
ใช่แล้วก็แต่ว่าเกือบทุกซีนที่พี่เล่นนะคะพี่ก็จะพยายามทำให้มันรู้สึกว่าเพราะว่าเรารู้แล้วแหละว่ามันจะเป็นครั้งเดียวแหละที่เราจะได้เล่นแบบนี้เพราะฉะนั้นทำให้เต็มที่เพราะว่ามันไม่มีอะไรจะเสีย
อ่าฮะอ่าฮะ
จนล่าสุดนี้เดี๋ยวจะมีละครทางช่อง Workpoint
ของทางช่อง Workpoint ก็คือเป็น
เมืองเมืองลับแล
เมืองลับแลก็เล่นเป็นแม่เมืองค่ะเป็นแม่เมืองเป็นคนที่เหมือนกับเป็นประธานาธิบดี
อ่า
ของเมืองซึ่งที่มีแต่ผู้หญิงเป็นเมืองเหมือนเมืองกำจัดผู้ชายออกไปเพราะว่าสมัยก่อนอ่ะก่อนหน้านี้รุ่นคุณทวดรุ่นคุณยายอ่ะเราถูกทำร้าย
ค่ะ
พอถูกทำร้ายปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้เราไล่ผู้ชายออกไปแล้วเราก็ปกครองตัวเองการมีผู้ชายในเมืองเนี่ยถือว่าเป็นอัปมงคล
ค่ะ ซึ่งหมายถึงว่าเรื่องนี้เมื่อก่อนมันเป็นเรื่อง
มึง
อันนี้เป็นเรื่องแต่ง
เป็นเรื่อง มันจะใครจะเป็นเรื่องจริงแหละ
มันเป็น
ก็ตกใจอ่ะ
พี่มี่ เขาชื่อว่าเมืองลับแล
เหมือนนิทานอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะบอกว่า
แต่ซึ่งเรื่องนี้ ก็มีพี่ตั๊กเล่นด้วย
พี่ตั๊กเล่นด้วย
เล่นเป็น
เล่นเป็นหลวงมิตรเป็นหนึ่งในนายทหารเขาเป็นอดีตที่เราเคยออกไปตามหา
มีฉาก love scene กันไหมพี่ อยากรู้อยากรู้อยากรู้จริง
มันไม่ได้เยอะแต่ว่า ด้วยความที่พี่เป็นสามีภรรยากัน
เคยเล่น
เคยเล่นละครด้วยกันเรื่องสองเรื่องแต่ครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการเล่นแบบเต็มๆจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าพอมันพี่ไม่มีปัญหากับการแสดงความรักในที่สาธารณะ
ครับ
พี่ไม่เคยมีแต่อันเนี้ยพอมันเป็นการ love scene ซึ่งมันเป็น สัมผัสที่คุ้นเคย แต่ในบริบทที่ต่างไป มันก็เลยเขิน
มันก็เลยคนละแบบกัน
ใช่
ปกติไม่มีใครเห็นนี่
ใช่
ปกติแล้วก็ดูของเราสองเราอยู่แล้ว
หรือถ้าเห็นมันจะไม่ใช่แบบ
หรือว่าเซียไม่เห็นเนี้ยอ่ะพี่ป๊อกพี่ตั๊กอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ย
ก็สามีภรรยากัน แต่อันนี้มันเป็นบทบาทที่เราได้รับมา
แล้วมันก็อยู่หน้ากล้องแล้วมันก็เหมือนกับตรงเนี้ยมันไม่ใช่ป๊อกกับตั๊กมันก็เลยกลายเป็นว่าเขินมากบอกได้เลยว่าเขินมากในขณะที่เขินมากเล่นอย่างเงี้ยโอ๊ย
แล้ว เอ้ยโอ้ยนะ
แต่ว่าขับรถกลับบ้านก็ เหมือนเดิม
ก็คือปกติ on air เมื่อไหร่ครับพี่ป๊อก
31 สิงหาค่ะ
ว้าย
เฮ้ย
เสาร์อาทิตย์ สองทุ่มห้านาที
ทางช่อง
หลังจาก
ทางช่อง Workpoint
Workpoint
ที่เรา on air เนี่ยพรุ่งนี้แล้วนะ
มาเลย
เอามาลืนนี้เข้าใจได้
เอาเป็นว่าติดตามกันละกันสำหรับเมืองลับแลทางช่อง
ครับ
Workpoint แล้วก็ติดตามกันได้ทาง
ค่ะ
Netflix ได้ด้วย
แล้วติดตามการดื่มของพี่ป๊อกไปเรื่อยๆแล้วกันว่าเขาจะไปอยู่แก๊งไหนอีก
ใช่ พี่แบบคะ
มี่คิดว่าจะต้องต้อนรับมี่แล้วล่ะพี่ป๊อก
ขอ
ถ้าใครที่ไม่รู้จักแล้วเขาบอกพี่ป๊อกอยากชวนพี่ป๊อกพี่ป๊อกก็จะ
ฉะนั้น
ไม่ต้องค่ะเดี๋ยวเอมี่ชวนเองค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่ป๊อกคร
ขอบคุณมากค่ะพี่
ับ
ยินดีค่ะขอบคุณ
ป๊อก
พี่ป๊อก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตจริงๆ
โอ้ขอบคุณนะคะยินดียินดี
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
เป็น
ยิน
มากพี่ป๊อก
ครั้งแรกในชีวิตนี้
รัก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 ดีจัง
ขอบคุณมากๆขอบคุณ
ชอบมากเลย
ดีจังเลยเจอแล้วแบบมันฟินอ่ะมันใช่
มากๆขออนุญาตเชิญรายการต่อไปเลย
รายการต่อไป ซึ่งเราจะมีรายการชื่อว่าพี่ป๊อกจะเป็นคนแรก
เอมิกาพาดื่ม
พี่ว่าพี่กับปอมแปมน่าจะเป็นแขกรับเชิญคนแรก
เหมาะที่สุด อาจจะแบบมาคุยเดี๋ยวคิดไว้ก่อนเดี๋ยวตอนนี้ฝาก
คิดไว้แล้ว
Now You See Me
แล้วก็ฝากละครเมืองลับแลของพี่ป๊อกด้วยนะครับยังไงขอบคุณมากครับขอบคุณพี่
ค่ะ ขอบคุณ
ยินดี
ป๊อกครับ
มากค่ะพี่ป๊อกขอบคุณนะคะสถานที่
ค่ะ
Comfort Zone นะคะอยู่ตรงสนามเป้านะคะ
ตรง BTS เลย
ลง BTS S14 นะคะแล้วก็จะเจอเลยอยู่ชั้น2นะคะฝากไปด้วยแล้วกันเพิ่งเปิดนะคะข้างล่างหมูทอดก็อร่อยก๋วยเตี๋ยวก็มีนะคะแล้วก็ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นโซนแบบว่าชิล
private มากเงียบ
ชิวๆ
ๆชิลๆนะคะเดี๋ยว
ชิว
สบายมากเลย
ดึกวันนี้จะ
ๆได้เลย live band
มีวงดนตรีมานะคะฝากไว้ด้วยนะคะกับ Comfort Zone ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องถามนะคะว่าหลังจากรายการนี้จะเป็นยังไงเราดื่มกันต่อค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง น้อง
วันนี้ไม่มี limit ค่ะเพราะว่า
พรุ่งนี้ว่าง
ชีวิตพี่เกินร้อย ไม่ใช่ วันนี้เตรียมพร้อมมา
แต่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 
เอ้ยเดี๋ยว
แต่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 
มีหนูมีของขวัญให้พี่ป๊อก
วันนี้เตรียมว้ายตายแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ขออนุญาตให้พี่ป๊อกมันเป็นแบบ น้ำใส่แบบกระป๋อง ใส่น้ำเฉยๆ
อ่า
Tumbler
ให้พี่ป๊อกไปดื่ม
ก็คือเป็นการเรียนรู้ของพี่อีกหนึ่ง
ให้พี่ป๊อกไปชิมว่าดีหรือไม่
ขอบคุณค่ะ
เออ
ขอบคุณ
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 มาก
ค่ะ
ครับโอเค
ค่ะพี่ป๊อก
ยินดี เย
โอเคค่ะ
ฝากไปด้วยครับ
้
thank you มากพี่ป๊อกขอบคุณ
โอ้ขอบคุณ
ยินดี
มากมากขอบคุณ
ครับ
ยินดี
มาก
นั่งดื่มกันต่อเลย
พี่ป๊อก เย้ฉันเจอน้องสาวฉันแล้ว
อยากอยู่ในเธอ
ฉัน
ฉันวิวอนเธอได้เพียงสายตา
ได้อยู่แล้ว
อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอบอกลาตอนนี้ได้ยินคำว่ารักเธอคำบอกลาไม่ฟังฟังฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ